มาสอนทำสกุชชี่ก้อนเมฆกันค่ะ ไปเริ่มกันเลย อันดับแรกนะคะก็จะมีกรรไกรเนาะถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็เทปเนาะ แล้วก็นุ่นตุ๊กตานะคะ จะเป็นนุ่นจากอะไรก็ได้เนาะ แล้วก็เราก็เอานุ่นออกมานะคะ แล้วก็ทำให้มันแบบกลมเลยนะ ใช่ ให้มันกลมแบบกลมเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ตัดส่วนที่เหลือนะคะนี่แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาหนังยางมามัดนะคะ แต่ขั้นตอนนี้ขอให้แม่ช่วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาส่วนที่เหลือเนี่ย ที่มันเป็นจุกๆอ่ะตัดให้สั้นที่สุดนะคะ พอตัดสั้นที่สุดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเทปเนี่ยมาม้วนๆรอบกลมๆเนี่ยค่ะนี่ แล้วก็จะสโลว์อย่างนี้นะคะ ใครจะวาดหน้าตาหรือไม่วาดก็ได้นะคะ ลองไปทำกันดูนะ บ๊ายบาย